ชายอยากให้สถานะคุณถ้าเกิดคุณมีพลังงาน feminineenergy แบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Lady Eye เหมือนเดิมนะคะ ใครบ้างคะคุยเก่ง แต่ว่าหลังจากเดทคุยไปสักพักผู้ชายไม่ขอคบสักทีนะคะ และสักพักเราก็ต้องเข้ามาอยู่ในแดนที่แบบว่าเออเริ่มเดทใหม่อีกครั้งหนึ่งไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรอายอยู่กับทุกคนนะจุดนี้นะคะ และอายก็บอกเสมออายเพิ่งเคยเดทที่ดีที่สุดตอนที่อายอายุ สามสิบ เองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบค่ะสิ่งที่คุณเจออายก็เจอมาหมดแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้จักอายนะคะอายหรือ Lady Eye นะคะ ตอนนี้อายช่วยให้ผู้หญิงเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่มีความสุขมากขึ้น และเจอผู้ชายที่ใช่มากขึ้น ผ่านการใช้พลังงาน Feminine Energy และ Mindset แบบ Blackcat Energy นะคะ ใครสนใจเรียนออนไลน์นะคะ สามารถทักเข้าไปที่ Facebook Lady Eye ได้เลยนะ โอเคค่ะ หลายๆคนนะคะที่ประสบปัญหาคุยแต่ไม่ได้คบนะ หรือว่าเอ่อเดทมาเยอะมากเลย หนึ่ง ปีออกเดทหลายคนมากเลยนะคะ ก็ยังไม่เจอสักที หรือบางทีรู้สึกและอยากได้คนนี้เป็นแฟนนะคะ ผู้ชายคนนี้โอเคมาก แต่เขาก็ไม่ commit กับคุณสักทีอายคงไม่บอกแล้วค่ะว่าคุณทำผิดอะไรนะ แต่ลองดูว่าคุณมีสิ่งนี้แล้วหรือยังนะ ถ้ามีเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ จุดที่จะทำให้ผู้ชายที่มีคุณภาพวงเล็บนะ ผู้ชายที่มีคุณภาพ commit กับคุณเป็นเพราะ สองสาม อย่างนี้เท่านั้นเองค่ะ ทีนี้นะคะ อย่างที่บอกคลิปนี้ไม่ใช่ของคุณผู้ชายนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเลือกผ่านไปได้เลย และอายกำลังพูดถึงผู้ชายที่มี provider mindset และ healthy masculine energy ถ้าคุณคิดว่าทุกอย่างที่อายพูดจะดึงดูดผู้ชายทุกคน ช่องนี้จะไม่ใช่ของคุณเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ งั้นอายจะเริ่มเลย ทุกคนคะ มันเป็นสิ่ง basic แต่อายแค่จะบอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่เชื่อกฎแรงดึงดูดนะคุณควรมีสิ่งเนี้ยให้เหมือนเป็นความถี่ของคุณอะหมายความว่าไงคะ คุณจะรักษาและ maintain mindset และการวางตัวแบบนี้ตลอดไปนะคะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันนะ โอเคค่ะ ข้อแรกนะคะมันเอ่ออายบอกก่อนนะว่ามันไม่ใช่เทคนิคที่เราจะไปปั่นหัวหรือว่าทำให้ผู้ชายเชื่อนะคะ แต่สิ่งนี้ยิ่งคุณทำนะคะ ยิ่งดีกับตัวคุณ ข้อแรกนะคะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยอยากจะ commit กับคุณ ให้สถานะกับคุณคืออะไรรู้ไหมคะ การที่คุณเป็นผู้หญิงที่มีจุดยืน ไม่ใช่ผู้หญิงที่แสนดีค่ะอ่าจริงเหรอคะคุณเนย <laughs> จริงค่ะ ถ้าผู้ชายนะคะ ยิ่งเป็นผู้ชายที่มีคุณภาพสูง ผู้ชายที่มีความ masculine energy สูงเนี่ยเขาไม่ชอบผู้หญิงแสนดีนะคะคำว่าแสนดีนะหมายถึงผู้หญิงที่ดีเกินไปนะคะ เดี๋ยวอายจะมีพูดต่อในตอนต่อไปนะ เพราะอะไรคะ การที่ถ้าเกิดคุณมีจุดยืนบ้าง หรือหัดปฏิเสธเรื่องเล็กๆน้อยๆ สิ่งที่คุณคิดว่าคุณไม่ชอบ และคุณกล้าพูดตั้งแต่ในช่วงเริ่มเดท ข้อแรกเลยนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่จริงใจค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องยอมบอกว่าชอบอะไรสักอย่าง หรือไม่อยากทำ หรือถ้าเกิดคุณไม่อยาก adventure คุณไม่ต้องไปสร้างภาพลักษณ์เป็นสาวเดินป่า ถ้าเกิดคุณไม่ชอบนะคะ แล้วคุณก็บอกเขาไปว่าเอิมวงเล็บนะคะ ใช้วิธีสื่อสารแบบ feminine energy อืมเธอจริงๆฉันสนใจในเรื่องเดินป่ามากเลยนะ แล้วก็คิดว่าการเดินป่าเนี่ยเป็นอะไรที่ท้าทายมาก แต่จริงๆมันไม่ใช่แนวฉันเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันให้กำลังใจแล้วกันนะ แล้วก็แค่นี้ค่ะนะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องต่อให้เขาจะมี โปรไฟล์ที่สวยหรู มีรถที่แพง สิ่งนั้นไม่เกี่ยวกับคุณค่ะนะคะ ผู้ชายที่ดีเนี่ยจะชอบคนที่มีจุดยืน กล้าปฏิเสธ เพราะข้อแรกเขารู้เลยค่ะว่าผู้หญิงคนนี้ไม่จำเป็นต้องเอาใจเขา และไม่จำเป็นต้องเอาใจผู้ชายคนอื่น นั่นหมายความว่าไงคะ background ของเธอนะคะ เธอก็คงจะมี มาตรฐานที่สูงนะ แล้วก็ไม่ได้แปลว่าเธอเนี่ยจะปล่อยตัวทำทุกอย่างเพื่อผู้ชาย ไล่บอกเลยค่ะ ผู้ชายรู้สึก turn off หรือหมดอารมณ์มากๆกับผู้หญิงที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อผู้ชายนะคะ หรือว่า stand by ตลอด อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่น่าดึงดูดนะคะ วงเล็บอีกอันนึงนะคะ แต่อายเข้าใจทุกคนค่ะ เวลาเรารักใคร เรารู้สึกมาก เราอยากทำให้เขา ไม่เป็นไรค่ะ สิ่งนั้นคุณควรเก็บไปให้หลังจากที่เขา commit กับคุณแล้วนะคะ ให้มันเป็นสิทธิและรางวัลพิเศษ ถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นเนี่ยอยาก commit ให้สถานะ อยากเปิดเผย คุณย่อมให้สิ่งที่คุณรักเขามาก เอ็นดูเขามาก เป็นห่วงเขามากได้อยู่แล้วนะคะ อายไม่ได้ติดอะไรนะ ข้อสองค่ะ สิ่งนี้จริงๆอยากจะเอาเป็นข้อแรกด้วยซ้ำนะ ก็เป็นข้อสองแล้วกัน ก็คือการที่คุณมีความมั่นใจค่ะ การที่ผู้หญิงเนี่ย คือเอางี้ดีกว่า เราอ่ะมีความไม่มั่นใจตัวเอง ว่าจะเป็นรูปร่าง การแต่งตัวผู้หญิงเป็นเพศที่เซนซิทีฟมากๆกับเรื่องพวกนี้ใช่ไหมคะ ลายเข้าใจค่ะว่าความมั่นใจเนี่ยมันไม่ได้สร้างกันได้ข้ามคืน แต่ถ้าวันนี้ก่อนที่คุณจะก้าวขาออกจากบ้านไปออกเดทนะ บอกตัวเองก่อนว่ามีจุดไหนที่คุณรู้สึกแบบไม่มั่นใจไหมอ่ะอยากให้ทุกคนลบตรงนั้นไปค่ะ เราไม่ได้เกิดมาใช้ชีวิตเพื่อให้ผู้ชายต้องมาประทับใจหรือทุกคนให้มาประทับใจนะคะ แต่คุณเนี่ยควรจะพึงพอใจสะดวกสบายเกี่ยวกับร่างกายของตัวเองนะ คุณดีพอค่ะ และดีมากพอที่จะดึงดูดสุลต่านหรือผู้ชายที่ดีนะคะ จำคำอายไว้นะ เคสที่อายให้ปรึกษาเนี่ยเพื่อนๆคงไม่อยากจะเชื่อนะคะ อายุมากก็ตามนะคะ มันไม่ใช่จุดจบนะคะ หรือว่าจะน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ อายก็ไม่ได้สนใจอย่างที่อายบอก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาเห็นก็คือความมั่นใจค่ะ การความมั่นใจที่อายหมายที่อายกำลังพูดถึงเนี่ยสิ่งที่ผู้ชายอยาก commit คืออะไรคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอจะทำด้วยความมั่นใจหรือพาไปเดทที่ไหนนะคะ เธอก็ไม่ได้แสดงอาการวิตกกังวล ซึ่งอายเข้าใจเวลาผู้หญิง paranoid เนี่ยมันมันดูออกง่ายนะคะ แล้วผู้ชาย sense ได้ค่ะ ผู้ชาย sense ได้ว่าคุณกำลังไม่มั่นใจอยู่ หรืออย่างที่อายแนะนำนะคะ ถ้า ใครรู้สึกว่าไปออกเดทกับผู้ชาย แล้วมีผู้หญิงที่สวยกว่าเดินมา แล้วคุณรู้สึกแค่คุณรู้สึกเสีย self เนี่ย แนะนำให้เข้ากรุ๊ปนะคะ มันไม่มีความจำเป็นอะไรที่คุณต้องไปรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ชีวิตคนอื่น ความสวยของคนอื่นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณนะคะ มีความมั่นใจค่ะ เพราะในระยะยาวเมื่อผู้ชายคบกับคุณไปแล้วเนี่ย เขารู้ค่ะว่าเขาต้องเจอเรื่องยากๆ หรือชีวิตเนี่ยมันมักจะโยนปัญหามาให้เรานะคะ เขาต้องการผู้หญิงที่จะมีความมั่นใจนะคะ ในตัวเองก่อน เพื่อที่เขาจะรู้สึกว่าไม่ได้ถูกพึ่งพามากเกินไปวงเล็บ แต่เขาอยากจะให้คุณพึ่งพาให้อยู่แล้วค่ะนะ แต่แน่นอนผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงที่ไม่มั่นใจ เพราะความไม่มั่นใจมันจะก่อให้เกิดอะไรคะการจำกัดอิสรภาพของผู้ชาย เช่น โทรเช็คบ่อยนะคะ ถามผู้ชายบ่อยว่าสวยหรือยังนะคะ ซึ่งมันทำให้คุณไม่สวยนะคะ นะ ไม่เป็นไรนะ นี่ก็คืออีกคุณสมบัติหนึ่งที่ผู้ชายมองหาและอยาก commit นะคะ ข้อต่อไปอันนี้สำคัญมาก ต่อให้มีแฟนก็คือ ต้องอย่าลืมสิ่งนี้นะคะ คือการที่คุณมี passion หรือมีเป้าหมายของชีวิตค่ะ รู้ไหมคะว่าผู้ชายเนี่ยเขา sense ได้และเขารู้กันตลอดค่ะว่าเพศหญิงเนี่ยเป็นเพศที่ ค่อนข้างที่จะหมกมุ่นกับความรักด้วยเหมือนกันเนาะก็เพราะว่าเราก็แบบเหมือนโดนสอนมาป้าคือ feel แบบเจ้าหญิงเจ้าชายซึ่งคุณไม่ผิดค่ะอายก็อยากมีนะคะไม่งั้นอายจะมีทำไมนะทีนี้เนี่ย แต่การที่คุณมี passion หรือทำอะไรสักอย่างอะค่ะผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าเขายังสามารถเป็นตัวของตัวเองและมีอิสระได้เพราะเขารู้ว่าคุณไม่กดดันเขานะไม่เอาน้ำหนักหลายสิบโลเนี่ยไปใส่ไว้บนไหล่เขานะเพื่อทำให้คุณมีความสุขเมื่อไหร่ที่คุณมี passion ผู้ชายจะยิ่งอยาก commit กับคุณค่ะนะเพราะคุณไม่ได้หมกมุ่นที่เขาแล้วคุณก็จะไม่แบบ feel แบบเอิมเธอ present ตัวเองทำให้ฉันมีความสุขหรือยังนะนี่คือสิ่งที่คุณสามารถมีได้และทั้งสามข้อนี้อายไม่ได้บอกว่าคุณต้องมาเป็นผู้หญิงที่ fierce นะคะคุณสามารถเป็นผู้หญิงที่ soft ได้แต่มีจุดยืนได้สื่อสารเป็นนะคะมี passion บอกผู้ชายไปค่ะว่าคุณมี passion หรือคุณชอบเรื่องอะไรนะคะแล้วคุณก็ต้องจัดเวลาให้กับสิ่งนั้นใช่ไหมว่าจะเป็นการทำโยคะเล่นโยคะหรืออะไรก็ตามหรืองานที่คุณชอบนะคะคุณสามารถบอกเขาได้เลยค่ะและเขาก็รู้เขาก็จะรู้ดีเลยค่ะว่าเขาต้องให้สถานะคุณและเขาต้องทำดีกับคุณเพื่อให้ได้รับความสนใจจากผู้หญิงที่รักตัวเองแบบคุณทีนี้นะคะแค่เทคนิคสามอย่างง่ายๆเลยนะคะจะทำให้ผู้ชายเนี่ยมองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่แตกต่างแต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นใช่ไหมล่ะคะเพราะเอ๊ะคุณอามาฟังดู basic มากเลยผู้หญิงส่วนใหญ่ทำให้สามสิ่งนี้หายไปหลังจากที่เริ่มเดทกับผู้ชายจริงจังมากขึ้นค่ะเช่นอะไรคะความมั่นใจคุณลดลงตอนที่เขาไม่ได้ทักไม่โทรมา ผู้ชาย test คุณผ่านสิ่งนี้อายถึงบอกว่าคุณต้องเริ่มที่จะนิ่งและนะคะอย่าลืมเขาเพิ่งเข้ามาในชีวิตคุณก่อนหน้านี้คุณอยู่ยังไงคุณต้องอยู่ได้ค่ะจุดนี้เนี่ยแหละค่ะเป็นการ test ความมั่นใจที่ดีที่สุดเขาจะ test ว่าอืมตอนนี้คุณอยู่ในกำมือเขาหรือยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นไอ้สามสิ่งนี้คุณควรมีตั้งแต่ก่อนคุยช่วงคุยและหลังคบไปตลอดค่ะและเป็นเลเวลที่เท่าเดิมค่ะส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะโอเคเพราะผู้ชายจีบมากแล้วคุณเริ่มที่จะรอเขาให้มันเป็นความสุขคุณเริ่มที่จะรอเขาให้พาไป rooftop ซึ่งไม่ผิดค่ะแต่อาอยากให้คุณ treat ตัวเองดีนะคะทำตัวเองเหมือนเป็นถ้วยรางวัลนะคะแล้วเขาจะมองคุณเป็นถ้วยรางวัลค่ะโอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะคะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้าอ๋อใดๆก็ตามขอขอบคุณทุก subscribe ทุกการติดตามแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาสมัครเรียนกับอายนะคะขอบคุณมากค่ะ